พี่กัสไปโรงเรียนด้วยไหมหนูไปไปชวนพี่โฟกัสสิ
สวัสดีค่ะป้าจอยกันก่อนนะ
สวัสดีครับพี่กัสไปโรงเรียนแล้วมารับป้าจ่อย ไปสวัสดีคุณย่าก่อนไป
แต่ชุดเออชุดเรียนสวยเว้ยสวัสดีค่ะ สวยเนาะ อนุบาลหนึ่ง
หนึ่งทับอะไร
ดิ๊กมาทักทายดุกดิ๊กก่อนดุกดิ๊กเหงาเลย
อนุบาลหนึ่งทับ
โอ้อนุบาลสาม
สาม
อนุบาลหนึ่งทับสาม
โอ้อนุบาลหนึ่งทับสามบ่
อนุบาลหนึ่งอ่ะ
โอ
เมื่อไหร่จะได้ขึ้นปหนึ่ง
้ อนุบาลหนึ่งทับสาม
เมื่อไหร่ขึ้นปหนึ่งวะเนี่ย นานไหม ไปหาพี่โฟกัสเร็วๆพี่โฟกัสไป
ได้
พี่โฟกัสไปโรงเรียนแล้ว
เรียนอีก เรียนอีกสองปีเนาะ
พี่โฟกัสไปก่อนหนู
อยู่อยู่ห้องครูอ้อ
กับ teacher อะไรนะ
อืม ชื่อ
ครูภาษาครูฝรั่งอ่ะ ครูอะไรครูฝรั่งชื่ออะไร
ปิ๊กเหงาไหมพี่โฟกัสไม่อยู่อ่ะแลนแลนน้ำกรดเขาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย แต่พี่พี่พี่ดุกดิ๊กเหงา
แค่นั้น
จะไม่ใส่ช่วยแบบหนู
โฟกัสใส่เสื้อนักเรียน
พี่โฟกัสไปเรียน พี่โฟกัสอยากไปหาเพื่อนบอกไปตั้งแต่โมง
ใครใครไปก่อนนะ
คุณแพร ไปเราไปไหม
แล้วพี่ปุณนัทไปไหน
วันนั้นไปทำงานเดี๋ยวก็กลับมา
พี่ปุณนัทไปทำงานเซเว่นเหรอ
ค่ะ หนูอยากไปไหมเซเว่นอ่ะ
ไหนรูปหนูที่อยู่ใน <coughs> อันนั้นอ่ะให้ใครดู ให้คุณย่าดู
ไหนให้ย่าดูดิ
ไหนรูปอะไร
ทำไมรูปหนูไปอยู่ข้างในอ่ะ
ไม่ให้เก็บไว้ค่ะ
อืม
จะได้ไม่หลงกันไงกันลืมใช่ไหม
แล้วหนูเลิกเลิกกี่โมงเนี่ย
เรื่องห้าโมง
ห้าโมง ใครไปรับพี่โจ
โจไปแล้ว
โจไปรับไป
ไปยัง
ไปนะ
อ่ะก็กินไว้ก็ดูไว้ก่อน
วันนี้วันแรกมาหาเพื่อน
วันแรกวันแรก
ดูไว้ก่อนถึงโรงเรียนค่อยให้แม่อ่ะดูก่อน เราจะ
ก่อนถึงโรงเรียนก็ให้แม่ไป
สวัสดีค่ะย่าสิสวัสดีค่ะย่าสวยๆ
สวัสดีค่ะ
ทำสวยๆดิลูก
โตเป็นสาวแล้วเว้ย ไม่งอแงแล้วเว้ย ไป
อีกสอง
บอกลุง
ไปหาแอ
ปี
ติ๊กด้วย
นฟิล
อีกสองปีขึ้นปหนึ่งเนาะ
ไปหาแอนฟิล
อีกสองปีเลยเหรอ อีกตั้งสองปีเลยเหรอ
อนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอนุบาลสาม
ขึ้นปีหน้าได้ไหมขอขึ้นปีหน้าเลย
อนุบาลหนึ่งทับสาม
อ่า
มีเพื่อน
แล้วหนูชื่อ
ไอ
กี่คน
หนูชื่ออะไร
เลขออกอะไรวันนี้
หนูชื่อเด็กหญิง
เออหวยออกอะไรบอกคุณย่าหน่อย
หวยออกอะไร
ไม่รู้
หนูชื่อเด็กหญิงอะไรหนูจำได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้
อ้าว
นี่นะ
ไหม
กินแล้วหนูหนูกินข้าวกับอะไรมานะ
ไปยัง
ไป
ถึงแอนฟิลแล้ว
เจ๊เจม เดี๋ยวจะพายกระเป๋าได้ไหม ไปดูดิ
ไปกระเป๋า
เอามือเอาให้ขอพายหน่อย ดูหน่อย ไงรอพี่ด้วยรอพี่ด้วย งั้นหนูจากเปล่า สวัสดีคุณครูด้วยนะ สวัสดีคุณครูด้วย สวัสดีค่ะ ดูว่าจะดูว่า